วันนี้นะครับ ลูกค้าเต็มหน้าร้านเลยนะครับ วันนี้ลูกค้ามาขนส่งมาครับวันอาทิตย์นะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าร้านหน่อยว่าเป็นไงบ้างนี่ลูกค้าเลือกของกัน นะครับ นี่โห ยางเยิงนะครับ นี่ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ได้อะไรบ้างครับเนี่ยโอ้ ได้เป็นกองเลย
เก้าร้อยสามสิบห้าบาทค่ะ
นี่ มาจากไหนครับเนี่ย
วัดสิงห์อะ
วัดสิงห์โอ้แค่นี้เอง นี่นะครับ โอ้โห เอาออกไปไหนอะ
ไปดูท่อให้ลูกค้าค่ะ
ท่อไหนท่อนี้แล้วเหรอ โอ้โอเคเนี่ยครับนี่วันนี้นะครับมาดูโอห้าจุดห้านะครับ นี่นะครับของก็เริ่มเยอะแล้ว โอ้โห เดี๋ยวกลับกองนี้ก็ได้ครับ อือ
เอา
ใส่แว่นเท่เลย
ตรงนี้เต็มอีกแล้วอะ
เต็มเต็มเต็มช่วงนี้เต็ม
เต็มอีกแล้ว
โอห้าจุดห้าเต็ม
พี่บอยถุงใหญ่หมดละ
ฮะ
ถุงอันใหญ่อ่ะ
หัวใจหมด
ใช่
ต้องถามไอ้ เอยเอยมันกินไว้ไหน อืม นี่ พามาจากวัดสิงห์นะ